สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับครัวน้องสตังค์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำ เอ่อ นมเย็นปั่น โอริโอนะคะ เป็นสูตรของ สูตรและสไตล์ของหัวน้องสตังค์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ นมข้น นมข้นจืดคาร์เนชั่น แล้วก็ น้ำเฮลูบอยสีแดงนะคะ ตามด้วยโอริโอนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแก้วแคปซูล ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนี่นะคะ แล้วก็แก้วตวงนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มีนมข้น เอ่อ นมจืด นมโคของ เป็นนมพาสเจอไรส์ของเมจิด้วยนะคะ <laughs> ลืมบอกเพื่อนๆไป เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เพื่อนๆนะคะ รินน้ำเฮลูบอยนะคะ ใส่น้ำเฮลูบอยไป เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เพราะว่า เราใช้เมนูปั่นนะคะ ก็จะใช้เป็น น้ำเฮลูบอย เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้น้ำเชื่อม เฮลูบอยนี่มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้ เก้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เช่นกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่ามีความหวานอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยนมพาสเจอไรส์นะคะ ของเมจินะคะ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็คือ สองแก้วเป๊กอะไรค่ะ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วนำไปปั่นเลยค่ะ อันนี้เป็นแก้วแคปซูล ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ น้ำแข็งพูนๆแก้วใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้น ใส่น้ำที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราจะปั่นตัวนมเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่โอริโอทีหลัง นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ โอริโอลงไปนะคะ เราจะใช้โอริโอสามชิ้นนะคะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นี่นะคะ เราใช้โอริโอ ใส่สามชิ้นนะคะ ใส่โอริโอลงไปแล้วก็ปั่นนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องปั่นนาน ปั่นนิดเดียว นี่นะคะ นี่นะ ก็จะใส่แก้วเลยนะคะ ก็มาใส่แก้วกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานพอดีเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆอย่า อย่า อย่าเน้นไปทางหวานนะคะ เพราะว่าโอริโอเขาก็จะมีความหวานของเขาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หวานมันลงตัวพอดีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เป็นแก้วแคปซูลนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้านะคะ เรามีโอริโอ ที่เหลือ เราก็จะแต่งหน้า แล้วแกะออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าแบบนี้ นะคะ นี่นะคะ ก็ปิดฝาเลยนะคะ ก็พร้อมขายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ นมเย็นโอริโอปั่นนะคะ นี่ค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ จากครัวน้องสตังค์ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวน้องสตังค์นะด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอน มาแนะนำวิธีการทำสูตรน้ำปั่นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ